สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC โอ๊ตเยา
บ่ถ่ายคลิปอยู่
ชาแนลนะครับผมแล้วก็สวัสดี FC โอ๊ตเยา Family แฟนเพจ
โอ้เดี๋ยว
นะครับผม
นายของจะมอบแม่นไหม
สวัสดีค่ะ
เอาเจ้าขึ้นหน้าดำเลยในกล่อง
โอ้ย
ตัวจริงเขาอยู่
กล่องจอดมันดำ
นะ
วันนี้มาบ้านเสี่ยต้อมพี่น้องมาบ้านเสี่ยต้อม
มอบเขา
ชื่อมองบักทีมาให้
ย้ายรถมาบ้านด่านนะครับผม
เห็นปะ
ห่วยเอาครบเบิร์ดเด้
มาต้อมเดี๋ยวเอาพี่ไม่กินแล้วนี่
นะ
อย่างล่ะ
ไม่ก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผมพี่น้องครับ
สวัสดีครับอะไรนั่นโดนเด้อ
นั่นเดี๋ยวเอาพี่
ฮะ
อะไรนั่นโดนเด้อ
โอ้ย
เขาสอบเขามันกินอะไรสดเสยเอาเจ้า
มีขาตั้งอยู่ป่ะ
ล่องเบิ้งเจ้าให้อะไร
ขาตั้งกล้องวะ
เอาพี่ไม่กินก็มัน
จนเที่ยงล่ะมันกินของเช้าอยู่ อะไรสดเสย
โอ้ยมันกินหลายดอกอ้วนแล้ว
เอาพี่แบงค์สัน
ลดหุ่น
เมียนบ่ดิ
โอ้ย จุดพริกกันน้อยบันเนี่ย เพชรแปะไป
เกี่ยวเขาก็ขึ้นพี่น้อง
เอาแล้วบ่หรอก
เกี่ยวเขาหน้าหมู่ผมครับ พี่น้องเสี่ยต้อม ได้ยังกินเนาะข้าวเที่ยง
เนี่ยมา
ขอสอนให้ดิ
เขาเศร้าพี่น้อง
ข้าวเช้าดิพี่น้องเนี่ยข้าวเช้า
ก้อยเนื้อ เขาให้อยากเบิ่งหน้าคุณปู่อยู่แห้ง
ข้าวเช้าครับก้อยเนื้อตำบักทั่ว
บ่เด่นถ่ายคลิปเลย
กลางคืนไทยอยู่
โอ้คุณปู่ใส่ซองสินใหญ่เลย
บ่นั่นเลย
เดี๋ยวเนาะ
บักน้องท่วงข่อยสอดแม่งออกซะ
ฮะ
เนี่ย
เอาครีมงัดออกมาซะเลย
นี่น้องวะ คือใส่หลายแท้ดิ
เบาไหวเพื่อน
ฮะ
เบาไหวเพื่อน
เอาไว้เงี้ยใส่นี่รถไถ
โอ้ย
เอาไว้เงี้ยให้มันปลอดภัยตัวเอาไว้เจ้าของ
บ่แม่นเอาไว้น้ำอยู่ไหม
ตัว
<coughs> บ่ดิ
ปลอดภัย
โอ้ย เอาอยู่เพื่อนไปยังอยู่ต่อไป
ไปแล้วเมียปลอดไป
มูอยู่เหี้ยดอกไม่รอ
โอ้ยลองไหวเนาะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
ไม่
มันยังนะ
นะครับ
ไม่ทำไม
แล้วสร้างกันหนากันนะ
ไม่ถึง้
เอ ยแต่ทั้งกันละ
เหมือนไง
ตายยังไงได้แล้ว
ไปถึงฝรั่งเลย ไปถึงฝรั่ง
เออลูกฝรั่งมา
เงินเดือดเลย
แล้วสร้างกันหนามัน
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
เหยียบเลย
กินข้าวกันครับ
มาก
โอ้ก่อนมาทุ่มกันครับ
<laughs> ข้าวเหนียวห่อน
มาหอนแล้ว
ทอดปลา
อย่าว่าหอนครับตัวพี่น้อง
ทอดปลาสมพี่น้อง
ยังอ่ะ
ตัวพี่น้องครับเว้ยตื่นสวยก่อนแล้วครับ
เป็นแล้ววะ
มันกินอยู่เว้ย
เคยไงกันมาหอนแล้วครับเนาะ
บ้านหมู่บ้านนี่ บ้านเสร็จแล้ว
ขึ้นมันโป้งต่อประมาณ
ใช่ไหมอ่ะ
นี่น้องหาไปเป็นโป่ง
รถจ้างเลยแฮะ
เป็นโป่งน้ำซึม
แบบดี ตรงนี้ขอแป้งไม่มีเลย
ทุกหากอบไปล็อกพรดีเกี่ยวอยู่บ่
นั่น
เอาเลย
เออเนี่ยขอแป้งไม่เลย
กอบคิวหมู่ข่อย
มันอันมันบอกออก
โอ้ถึงจะมาอาจารย์
เขาเห็นให้มันเศร้านี่ล่มเขาปรับเขากันเขาเห็นให้มันเศร้าเห็นบ่มึงนี่แหละ
เงียนแล้วสกูบ้าปรับ
สาดบ่บัดนี้
มาทำกินกัน
สกูบ้าไปปรับทุกข่อย
สร้างเงินคู่ตาเนาะสร้างรถเกี่ยวเว้ยมาเกี่ยวหน้าสร้างคักเนาะ
หัวแป้งหมูยังได้เห็นบ่สาดบ่
มึงก็เปิดเบิ่มบัมเบิ่มบัมมาเลยของเศร้านี่
โอ้ไงนี่ไง
กันหูแห้งๆผ่านมันบ่
เปิดออกมาแล้วเหรอวะเฮ้ยคุณว่า
ไปกินเที่ยงให้
คือไปกองเงาะอยู่หั่นวะ มาเบิ่งพัดลมมาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่
มกไก่มกยังไงนั่น
หมกไป
กินอยู่ไปกินเที่ยงแบบ
ฟังตัว
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
กูถามสั่งเนี่ยบ่มีวิธีใดบ่มันอันใดอยู่
ฮะ เฮาไปเล่นขี้ตมเด้มันขี้ตมอันพัดลมไว้
อืม
เอาเสียเอาเสียนั่งนั่งนั่ง เป็นไงเสีย
แบบเจ้าก็บอกว่า
เกี่ยวข้าวปีนี้เป็นไรเมื่อยหรือบ่เมื่อย
ไปกี่เอามันน่ะหมู่บ้าน
ใครก็พี่ไก่บ่เสีย
ใครอยู่
<laughs> พี่ไก่เป็นไงบ่ฟังนะ พี่ไก่เป็นไงบ่ฟังนะ
เดี๋ยวเรามาให้ต้องแบบคนเที่ยว
โอ้ยเนาะคุณพ่อ นี่น้องเราคันแท้ใหญ่อะไรเอาเสียว
ความ
หน้าผู้ใดเหรอ
จังหวัดหน้าผู้นั่น อ้อพี่กาย
ข่อยจนตัวลงไปเนาะบ่ไงวะ มันคันแท้ใหญ่อีหลีเหรอนี่
จนหัวหัวแล้วเนี่ยน้องคนไปกัน
อยู่เราสองคนเนาะเราแบกโจกไปแล้ว
ปีนี้จะมาเนี่ยที่น้องมาไปคนเที่ยว
พี่ไก่ท่านแท้แบกเอ้ยได้แบกกันกระจกไปนี่กระจกไปนั่งเอาวันกระจกเพิ่น
เขาเต็มที่นะ
อืม
คุณคือออกฟังออกห้วย ตำแม่งไม่ตำแม่งหรอเดี๋ยว
เออมันนั่น
เนี่ยมามึงก็ว่า
มันเข่าเต็มพอดีเนาะ
ไม่ออกนะ
มันสิสีแล้วคันนี้ไปอีกสีโดนแล้ว มันสิสีเขาเลยแหละ
มานี่ไม่คุณ
ลง
ต้มแบบ
เขานัดรถเหรอลูกน้อง เขานัดรถเหรอ
บ่เป็นหยัง บ้านอยู่ใกล้เนาะ
มามาพี่น้องกินข้าวกันครับ โอ้ย
ขอวัด
โอ้ยตำบักทั่วบ่ใส่หยังตินี่
มือไหนเฮ็ดอีกมั้ง
เมียข่อยตำเลยพี่น้อง
เฮ็ดมือ มึงเฮ็ดม่วงก็แล้ว
เอาหนังมาจุยมึง
หึ
มันขายเรื่องมัน
อืม
ทำไมข้อมูลนะมันก็นะ
โอ้ละเสียงเหนืออยู่นั่นบ่
นั่นไป
แซ่บอยู่เฮ้ย ตำบักทั่วไหม
เอ้าเธอที่ไหนเนี่ยเธอสองคนเธอแหละ
เป็นบ้ามันไม่เจอแล้วเจอสองความม่วนซะเนาะ
เอาถ้าให้อย่างแรกบริษัทยังนั่งเล่นเกมมือถือทอดเลย
บ่เหลียเขาเบิ่งอันนี้
ฮะ
เขาเบิ่งอันผู้สาวผู้งามหนึง
เนี่ย
ผู้สาวขายผ้าในโทรศัพท์น่ะ
เอฟ
<laughs> ล้นตู้เนาะ
มันอยู่ไม่ผู้เบิ่งเขา
สวัสดีคนดู300คนพี่น้อง
เลยได้เบิ่งให้ก็ไล่ใจ เขาไม่ผู้เบิ่งเขาอยู่เสียใจเนาะ
ดาวเอฟเสียเฮ็ดอันมีระเบียบไหมว่าบ่เฮ็ดตู้
แซ่บเสีย
ว่าบ่ทำมึงเหรอเบิ่งก็มึงเหรอ
ฮะ
มาเศร้า
ของเรา
เขาเศร้าหาโมง
โอ้ยอยู่บ้านก็ซ้ำนี่ล่ะ
หาโมงครึ่งพี่น้อง
ไม่กินเศร้าดอก
เขาก็เตือน
เรียกกันบาย
เอออยู่บ้านก็เที่ยงดอก
เขาก็เตือนอยู่บ้านเดียว
เอาละพี่น้องบัดหอมปากหอมคอแล้วเนาะ สิลงไรได้บัด
อยู่บ่
หลายกันใจ
สิลงไลฟ์แล้วเนาะ โอเคครับผมแล้วก็ไลฟ์สดให้ดูบ่อยๆนะครับผม
เบิ่งให้เดียว เขาก็กันให้เดียวแต่ตอนถ่ายเขาหันเรา
แล้วเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเขา
การพูดเนื้อให้เดียว งามครับ
พูดได้ก่อนเขาให้เดียวโอ้ยเขาอีเตี่ยอิน จบพูด เบิ่งที่ไหนพี่น้อง เขาอีเตี่ย เขาแบบเตี้ยๆนะแต่ว่าเม็ดใหญ่ครับ จบครับพี่น้อง หน้าซางครับหน้าซาง ก็เคยใหญ่ก็เช็ครถนะครับผม เช็ครถ นี่ก็เป็นรถ setting ครับรถตั้งค่ายนี่ <laughs> เครื่องมืออารมณ์อะไรนะครับผมแล้วก็
เขา เก่าไม่พวก เขาห้องเรากินเขาเศร้าเลย
ดูหมู่ไปพี่น้อง
เขาเศร้าหาโมงครึ่งเนาะ
ก็ส่งหาโมงครึ่ง
นั่น
พอดีพระสังเปลี่ยน
ไม่ใช่
ไก่ ยินบ่
ฮะ
กินเด้อปิ้งไก่
ไม่เขา
กินตั้งแต่มาไถนาผมกินอยู่เด้อ
คุณนายเอาตำหมดตัวก็แขวนดินปิ้งสมทอดสม กินได้อยู่ด้วยล่ะ จำได้จำได้2 โมงเดี๋ยวนี้5 โมงครึ่งแซ่บแซ่บแซ่บกินมึงรอด
แซ่บบ่คุณปู่
แซ่บด้วย
แซ่บอยู่หน้าเดี๋ยวได้บ่ครับ
เบิ่งนี่ล่ะ
ปีนี้เป็นไงปีนี้
เดี๋ยวได้สดไม่กินข้าวเขายังมึง
กินข้าวแล้วจ้า
บ่ได้ ปีไก่ให้แน่เนาะ ปีนี้เป็นยังไงปีนี้เป็นยัง น้ำบ่มีบ่
จิบ
มันมี
มันติดเซ่
หนาหลาย
เซ่ขาดพี่น้องวัน น้ำบ่มีเนาะน้ำบ่มีขังหญ้าขึ้น นะครับผม สวัสดีคนดู62คนนะครับ
ไอ้ยืดบ่
เกียรตินี่ด้วยโทรมาบ่ ว่าไงล่ะ เอ้าคือบอกน้องท่าน
เป็นอย่างนี้ไม่ใช่ครับ เราเขาร้อยหาโมงครึ่ง
แต่เก่าตื่นแต่ม่วงเลยนะ
หาโมงครึ่งเลย บอกเก้านอน เก้าเดินนั้น
ต้มล้มเรื่องแบบนี้
เออ เอ้า
เนี่ย
หัวลมไม่ใส่ปะอยู่หลังรถ
แม่คน
คันเท่า
โอ้ตำหมูทวนแซ่บๆพี่น้อง
ยังคือว่าซั่นเสีย
กินหมูน่าเหี่ยวเนาะ
อันแซ่บ
หากินยาก
แซ่บไปเรียนบ่
มาแซ่บกันกินด้วย
แซ่บไปเรียนบ่
ก็ในว่าไหนที่จะบอกว่า
มาครับมามาพี่น้องมา
ให้เราความจริงอยู่อ่ะ
อะ
เอาความจริงอยู่อ่ะ
เป็นไงความจริงเป็นไง
ทั้งสมทั้งเข้ม
เอาก็อีกเรื่องกับเรื่องเดียวก็อีกหลายอย่างนะ
คอยเบิ่งจากหน้าตาแล้วก็เลยที่แซ่บพี่น้อง โอเคครับผมพี่น้อง ก็จะลงไลฟ์นะครับผมเลยเวลาแล้ว ในเวลาเขาจะกินข้าวแล้วบัด
รู้เขาอ่ะ เอาคุณไม่ได้กินที่มันขึ้นนะปะ
บ่ไปไผกินเลย สำหรับก็บ่ได้กิน
กินของเดียวเนาะ
นั่นมากินสมอง
เด่นเลย กินข้าวอยู่
ได้รองได้จ้อย
กินแล้วยิ้มแบบ
ลาพี่น้องหน่อยลงไลฟ์หน่อย
กินขนมกินอะไร
ไว้สักนี้พี่น้องพอกันไม่ไรนะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ฝากที่ฝากนะ ฝากนะ
โอ้ยคนกินเขาอยู่เนาะ
กดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเด้อแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับผม
เรากินข้าวเจ้าไปยังไง
ช่อง YouTube โอ๊ดเยา ชาแนล แล้วก็ แฟนเพจโอ๊ดเยาแฟมิลี่นะครับผมเจอกันใหม่ไรหน้าน่าจะเร็วๆนี้นะครับผม ผมสิไลฟ์เบิ่งซุมื้อล่ะนะโอเคครับผมกินข้าวก่อนครับพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ